คุณเคยสงสัยไหมครับว่า สิ่งปลูกสร้างที่แพงที่สุด และซับซ้อนที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมาในอวกาศนั้น มีกำหนดเวลาการใช้งานเหมือนกับเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของเราด้วย และนั่นหมายความว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เราอาจต้องเป็นพยานในเหตุการณ์การรื้อถอนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์วงการอวกาศเลยทีเดียว Welcome to คนค้นโลก Explore the Cosmos Beyond Tomorrow รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการเทคโนโลยีอวกาศที่โลกต้องจับตามอง มันเป็นข่าวที่สร้างความสั่นสะเทือนให้กับวงการไม่น้อยเลยครับ เมื่อมีการประกาศเส้นตายการปลดระวางสถานีอวกาศนานาชาติ หรือ ISS อย่างเป็นทางการภายในปี 2030 คำถามที่ตามมาก็คือทำไมเราต้องทำลายสิ่งที่เราใช้เงิน สมอง และความร่วมมือระดับนานาชาติสร้างมันขึ้นมาอย่างยากลำบาก คำตอบนั้นไม่ได้มีแค่ข้อเดียว แต่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์หลายชิ้นที่ประกอบกันขึ้นมาเป็นภาพใหญ่ที่เราต้องยอมรับ ภาพที่ผมอยากให้ทุกคนเห็นก็คือ สถานีอวกาศ ISS ไม่ใช่บ้านพักตากอากาศหรอกครับ มันคือห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ลอยฟ้า ที่ทำงานอย่างหนักหน่วงในสภาพแวดล้อมสุดโหดมาเกือบ 24 ปีแล้ว ต้องบอกว่ามัน make sense มากครับที่จะเกิดสิ่งนี้ขึ้น เพราะทุกสิ่งบนโลกและในอวกาศย่อมมีอายุการใช้งาน ตัวสถานีเองก็เผชิญกับความเครียดสะสม จากวงจรความร้อนเย็นนับหมื่นครั้ง เมื่อโคจรผ่านด้านที่ถูกแสงอาทิตย์กับด้านมืดของโลก อีกทั้งยังถูกอนุภาคขนาดเล็กในอวกาศกระแทกอยู่เสมอ แม้จะมีระบบป้องกันและซ่อมบำรุงอย่างดี แต่ในที่สุดโครงสร้างหลักก็จะถึงจุดที่ความล้าและความเสื่อมสภาพ ไม่อาจรับประกันความปลอดภัยได้อีกต่อไป ทีนี้มาดูกันครับว่าจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญคืออะไร นั่นก็คือต้นทุนครับ ต้องเข้าใจว่าการจะรักษาสถานีอวกาศขนาดใหญ่แบบนี้ให้ลอยอยู่และปลอดภัยได้นั้น ใช้งบประมาณปีละหลายพันล้านดอลลาร์ ค่าใช้จ่ายเหล่านี้รวมไปถึงการส่งยานขึ้นไปส่งเสบียง สลับลูกเรือ และที่สำคัญคือการบังคับให้สถานีอยู่ในวงโคจร เนื่องจากมันยังเผชิญกับแรงต้านจากบรรยากาศชั้นบนสุดอยู่ตลอดเวลา ถ้าไม่คอยผลักมันขึ้นเป็นระยะ สถานีก็จะค่อยๆ ร่วงหล่นสู่โลกในที่สุด เมื่อสถานีมีอายุมากขึ้น ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาก็จะพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ผลตอบแทนทางวิทยาศาสตร์อาจไม่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เกิดขึ้น ประเด็นต่อมาที่น่าสนใจก็คือ ภูมิทัศน์ใหม่ของการสำรวจอวกาศครับ ยุคที่รัฐบาลเป็นผู้เล่นหลัก และมีสถานีอวกาศขนาดใหญ่เพียงแห่งเดียวในวงโคจรใกล้โลกกำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้เราเห็นบริษัทเอกชนหลายแห่งกำลังพัฒนาสถานีอวกาศเชิงพาณิชย์ของตัวเอง ซึ่งอาจจะเบา modular มากกว่า และตอบโจทย์การวิจัยของภาคเอกชน หรือการท่องเที่ยวอวกาศได้ดีกว่า การปลดระวาง ISS ในปี 2030 จึงเหมือนกับการส่งไม้เก็ตบาตอนให้กับภาคเอกชนเข้ามารับช่วงต่อ เพื่อเปิดบทใหม่ของการใช้ประโยชน์จากอวกาศในเชิงพาณิชย์อย่างเต็มตัว คำถามคือ แล้วเราจะรับมือกับความท้าทายนี้อย่างไร การทำลายทิ้งที่ว่านี้ไม่ใช่การเอามิสไซล์ยิงให้ระเบิดเป็นจุณบนฟ้านะครับ แต่มันคือกระบวนการควบคุมการตกกลับสู่โลก หรือที่เรียกว่า deorbit ที่ต้องวางแผนอย่างแม่นยำที่สุดครั้งหนึ่ง วิศวกรจะต้องคำนวณและควบคุมให้สถานีอวกาศขนาดเท่าสนามฟุตบอลนี้ ตกลงสู่จุดที่ห่างไกลจากผู้คนในมหาสมุทรอย่างปลอดภัย ซึ่งเป็นปฏิบัติการที่ซับซ้อน และต้องใช้ความร่วมมือจากทุกประเทศสมาชิก มันคือการอำลาอย่างมีเกียรติ และรับผิดชอบต่อดาวเคราะห์ดวงนี้ มากกว่าที่จะปล่อยให้มันกลายเป็นขยะอวกาศชิ้นใหญ่ การตัดสินใจครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้าง และปรัชญาของการสำรวจอวกาศอย่างชัดเจนครับ มันคือการเปลี่ยนผ่านจากยุคแห่งความร่วมมือระหว่างรัฐบาล สู่ยุคที่ภาคเอกชนมีบทบาทนำในวงโคจรใกล้โลก และปล่อยให้หน่วยงานอย่าง นาซา ESA JAXA หรือ Roscosmos หันไปมุ่งเน้นกับเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ขึ้น เช่นการสร้างฐานบนดวงจันทร์ หรือการเดินทางไปยังดาวอังคาร มันอาจดูเหมือนการสูญเสียสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือระดับโลกนะครับ แต่ในอีกมุม มันคือการเติบโตและวิวัฒนาการที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในเชิงปรัชญาแล้ว สถานีอวกาศ ISS มากกว่าแค่ห้องแล็บครับ มันคือสัญลักษณ์แห่งความหงส์ว่ามนุษยชาติจากชาติพันธุ์และอุดมการณ์ที่ต่างกัน สามารถร่วมมือกันสร้างสิ่งมหัศจรรย์ในห้วงอวกาศได้ การปลดระวางมันจึงเหมือนกับการปิดบทหนึ่งของประวัติศาสตร์ แต่บทใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นนั้นก็มีความท้าทายไม่แพ้กัน นั่นคือการรักษาจิตวิญญาณแห่งความร่วมมือระหว่างประเทศไว้ได้ ในขณะที่ตลาดอวกาศกำลังถูกขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์เชิงพาณิชย์มากขึ้นเรื่อยๆ ข้อมูลในวันนี้ผมรวบรวมและวิเคราะห์จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ อย่าง นาซา European Space Agency และรายงานวิเคราะห์จากสื่อชั้นนำระดับโลกนะครับ หากคุณเป็น Space Geek ตัวจริง และอยากสนับสนุนเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดสมัคร Membership เพื่อเป็นชาวแก๊งเดียวกับคนค้นโลกนะครับ การสนับสนุนจากคุณจะช่วยให้เราค้นหา และนำเสนอเรื่องราวจากขอบฟ้าของความรู้มาแบ่งปันได้อย่างต่อเนื่อง สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ